คุณผู้ชมคะสุดสัปดาห์นี้ค่ะก็จะเริ่มมีลมหนาวลงมาอีกระลอกแล้วนะคะก็จะทำให้พื้นที่หลายๆพื้นที่อากาศจะเย็นลงประมาณ หนึ่งถึงสี่ องศาเซลเซียสไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและรวมไปถึงภาคตะวันออกด้วยนะคะ
แต่สำหรับพื้นที่ภาคใต้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่ค่ะยังคงมีความเสี่ยงเรื่องของฝนการตรวจสอบในวันนี้พบว่าทั้งสองฝั่งเลยนะคะร้อยละหกสิบของพื้นที่ยังมีโอกาสที่จะมีฝนตกลงมาค่ะทำให้ต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนสะสมในพื้นที่ เมื่อวานนี้มีหลายจุดนะคะที่เกิดปัญหาดินถล่มรวมไปถึงน้ำป่าไหลหลากแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นค่ะ หินขนาดใหญ่ถล่มลงมาจากเทือกเขาทับกุฏิพระธุดงค์ซึ่งตั้งอยู่ริมเชิงเขาเมืองเก่าชัยบุรีในตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองพัทลุงเมื่อคืนนี้ค่ะทำให้พระมหาจรัญบุญสุวรรณอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีซึ่งกำลังจำวัดถึงแก่มรณภาพ ชาวบ้านบอกว่าพระมหาจรัญเป็นพระธุดงค์มาสร้างกุฏิอยู่ริมเทือกเขาค่ะคาดว่าฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาอาจจะทำให้ดินและหินบนเทือกเขาถูกกัดเซาะจนทำให้มีหินขนาดใหญ่ถล่มลงมา นายวิเชียรดำทองให้ข้อมูลว่าก่อนที่จะเกิดเหตุได้ยินเสียงดังคล้ายกับฟ้าร้องและมีเศษหินตกลงมาจากเทือกเขา เข้าทับบ้านเรือนของประชาชนจนเสียหายนะคะพอออกมาดูก็พบว่า ไปทับที่กุฏิพระด้วยจึงเรียกให้ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือแต่สุดท้ายท่านก็มรณภาพค่ะ ส่วนที่จังหวัดปัตตานีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีนะคะทำให้ถนนสายสบารังถูกน้ำท่วมตลอดทั้งสาย ร้านค้าต่างๆที่เปิดขายของอยู่ริมถนนต้องเร่งปิดร้านเพราะไม่มั่นใจว่าสถานการณ์จะรุนแรงไปกว่านี้หรือไม่ค่ะคนที่ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะจักรยานยนต์ก็เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีปัจจัยสำคัญมาจากน้ำทะเลหนุนสูงนะคะประกอบกับแม่น้ำปัตตานีมีระดับสูงจากฝนที่ตกลงมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วก็เลยเอ่อเข้ามาท่วมพื้นที่ ไปดูที่จังหวัดตรังค่ะน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมตำบลโพรงจระเข้อำเภอย่านตาขาวในช่วงดึกทำให้เกิดความเสียหายทั้งพื้นที่การเกษตรบ้านเรือนประชาชนและสัตว์เลี้ยงพบว่ามีสองอำเภอที่เดือดร้อนอย่างมากคือย่านตาขาวและนายงนะคะชาวบ้านเดือดร้อนหนึ่งร้อยห้าสิบสามครัวเรือนโดยเฉพาะที่ตำบลโพรงจระเข้เสียหายมากที่สุดและมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนชาวบ้านบอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน ล่าสุดอำเภอย่านตาขาวและนายงถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ภัยพิบัติน้ำป่าไหลหลากค่ะ